เอ่อท่านผู้ใหญ่กำลัง
อย่าพักอย่าพักอย่าพักเอาไหม
ทำบันไดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอันเอ็ดอันนั้นตั้งห้านี่
ดูก่อนมึงเด้อ
ตั้งห้าตั้งห้า
รอไปเรื่อย
<laughs> กำลังทำบันไดอยู่นะครับ บันไดปีนผา
โอ้ต้นสั่น
โอ้ยผมนี่เลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กันของลุงพัดอ่ะ
หาง
เออเอาตัวเดียวครับ
อืม
งานไม่เอา
เออขอถามครับเออชีวิตยังบอกว่าเปลี่ยนเปลี่ยน
ทางสักก่อนทางสักก่อนนะ
ทางเขามันเขาเอา ทางกับเราตีก่อน
ทำความสะอาดก่อน
ตีก่อนเอาให้มันกว้างมันลงง่ายขึ้นง่าย
ว้าย โอ้โหน้ำ
หมุน
เออนี่ก็ว่าอะไรใหญ่มันใหญ่ก็เลย
หมุนแล้วหมุนมันขึ้นนี้ค่อยๆขึ้นเนี่ย
เออ
ขึ้นเท่าละคนขึ้นเท่าหนึ่งได้
หลายปี
มันตัวหน่อยโพดตัวนี้
อย่างนี้คน
ห้ามตัดก็คือมันช่วยห้ามตัดเด็ดขาด
เอาไว้ตะดึงได้เลย
คนเท่าละคนขึ้นเท่าหนึ่งได้ โอ้โห
เอามัน
คือกึ่นนะ กึ่นกึ่นเคยจะหาตื่นนะ
เล่งมัน
เอาเอามือพระเจ้าได้ค่อยๆ
เอ๊ะแล้วก็เอ็นห้างโคตร เอ็นห้างหลายก็มีดีก็เลย
ที่ที่ได้
เอามันก้าวขาบวิดคนขาสั่น
เออเพราะ เฮ้ยวะ แม้มันไกลเดียว
เออไม่ต้องห่าง
ถ้าไอ้ไกลเกินไปมันโยกทั้งกลางงาน
รับน้ำหนักเด้
เอาโซ่หนึ่งโซ่
แม่มันลงเออเออเออแล้วมาสอนนึกเอาพอดีสอนนึง
โอ้ยตัวนั้นก็เว้ากับเขาตลอด
เฮ้ยยากเฮ้ยยาก
โอ้ย
เออสอนนึกพอดีห่างอะไร
ปวดหัวนำเด้แต่ละคน
โอ้ย
เออสอน
ตอนนี้บ่นะเอ้ยทำนี้บ่ จ้าขึ้นไปหัน
เอาเอา
ออกการศึกษาอย่าง
เอาปลายมันเฮดเฮดขำพอดี
ยากกว่านี้ เรียกว่าเอาเอานี่แต่ให้มันมันย่องเนาะ
เรื่องผีบ่เฮ้ยบ่เออ
มันยิ่งย่องนะ
เรื่องเราผีบ่
เอาพี่ก็ได้
เอาเฮดมันขำแหว่งพอดีนะปลายมันนะ
เรื่องเรามานี้บ่เฮ้ยบ่
เออ
มันมีตะเลินบ่
นี้บ่
สู้เลยสู้เลย
แล้วก็ตัวนี้ยับมา
มันมีมันมีหลายบ่อยโอ้เท่าไหร่
ไหลเลย แต่มันได้จะห้ามสองอันได้บัด
เอามาหัวชีไปแล้ว
ไม่ได้ห้ามสองอันได้บัด
อืม
มันมืนมองหันนะมองนี้มันจะเหยียบน้ำ
ย้ายกับมือแต่เก่า
พี่มืนนะ
เออเนี่ยไปให้
เขาได้อันยุบอันจ้องอยู่บ่ขาขึ้นนะ
ตัวนี้มันเหยียบโบกตัวนี้เหยียบโบกได้ตัวนี้นะเหยียบโบกได้
ฮะ
จะเหยียบโบกตัวนี้นะ
เขาได้อันยุบอยู่บ่เลยบัดขาขึ้นฮอดคันแล้ว
ต้นนั่นแหละมันสั่นเขากับแม่มันได้ขนาด
คือก็ได้ เออ
แม่มันย้ายให้พวกมันถูก
คือก็ได้ จบ
มันจะหันหน่อย
อ้าวมาหิง
คือก็ได้ หิง หายไหมเนาะ
ฟังดินแล้วล่ะ
เรื่องมันเกิดซับเลยนะ
เอาหนอมาพุดลงไปอีกให้มันพังลงไปมันจำจำแข็งเลย
นี่เนาะ เอาแบบนี้เนาะ
อืม
มีต้องออกมาผี
ต่อหันนี่ก็แล้วนะ
เป็นไปได้เอาหนอขุดลงไปจึก เขาลึก